เต่าแล้วยังไม่มานอกนั้นนี่เจ้าเป็ดนะ
เจ้าเป็ดครับเจ้าเป็ดนี่โอ้โห
เป็ดนี่ตัวตลกเลยครับ
ตัวได้นะผมไม่ทันนะ มาแล้วออฟครับออฟกดได้ขวาได้ซ้ายโอ้โห หาบอลมา พีเบสสวนกลับมาแล้วฮะ
พีครับพีสวนขึ้นมาครับ
นะครับนัดใจครับเรียบร้อยโอ้ย 1-0นะ
ไม่ใช่
ไม่มันเป็นตำนานลื่นไปแล้ว
อย่า
ยอมรับครับตรงนี้
มันอาจจะไม่เกี่ยว
อ้าวลูกเดียวแล้วแบงค์ ยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห
เจ้า
เอาแล้วยาวเลย
ขวาขึ้นมาแล้วไปได้แบงค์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 จ่ายได้เอาไงยิงลูกนี้
เรียบร้อย
โอ้
เป็ดแล้วจะลงมาแล้ว
เวลานาทีทองแล้ว
แบบนี้ก็รู้แล้ว
พี่ยศไปไปทางขวา
ยังอยู่นะ
พี่ชวิน
2-1นะฮะ
เสียเก่าแดงได้โอ๊ตโอ๊ตจ่ายไปทางซ้าย
ออฟ
ออฟจ่ายโอ๊ตโอ๊ตจ่ายออฟออฟได้จบโอ้โห
เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้โหโต้ โต้ขอหาเพื่อนโต้เอ้าวันนี้เราเรียกไปแล้วเอ็มเอ็มลงพักที่ ชกสาว
เจ้าเอ็มนี่ ตัวยิงของมันนะ
เจ้าโต้ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่ตรงนี้เราฉกไปเอ็มยังได้อยู่เอ็มมันเอาเอ็มโอ้ย
เอา
ป๊อกป๊อกป๊อกยิง
เรียบร้อย โดนทางด้านเจ้าฟ้าเข้าไปครับ
แม่ พิกาโล ดีแล้วนะต้องนัดดีกว่า
บางนัดทีมมาเล่นทีมผมไม่เซฟอย่างนี้หรอกครับ
ปกติแต่โอ้โห
เอาดูนี่เรียบร้อย โอ้โหเป็นทางด้านเจ้าเอ็มอีกแล้วครับท่าน โอ้โหลูกนี้ พี่ผม
แล้วแม่ไปมาแต่ไม่พ้นตลาดครับเป็นการวางบอลอยู่ของมาร์คพอตอ้าวแย่งไม่ได้ที่หลุยหลุยเอาเสมลื่นครับลื่นถึงจ้าหล่อแม่ดูนี่ไปเรียบร้อย
โอ้โหเสมอแล้วครับ
ยังครับ2-1ครับ
บาดเจ็บครับเจ็บครับจังหวะนี้เบี้ยอยู่ที่บอล
เอ็ม ไปมาให้กับป๊อก ป๊อกได้เดียวโอ้โห
บางนัดมองเพื่อนและโยนเป้าหมายพี่เกดครับ เอ็มตัดได้ครับเอ็ม มองเพื่อนแต่กลางไอ้บาสสวยแล้วลูกนี้ป๊อกตัดแล้วเรียบร้อย โอ้โหสวยแล้วลูกนี้ เอ็มครับ โทมัสครับ
เจโรโทมัส
เจลงมาเล่นเซนเตอร์เลยฮะ
เพียมครับฝ่ายนั้นเต้ย
เต้ยมองหาเพื่อนมาที่มัดครับ
โอ้ยเปลี่ยนฝั่งมาสวยครับโทมัสเอาบอลลงดีซะด้วย
โอ้โหลูกนี้
เจ็ดยิงเรียบ
เรียบร้อยโอ้โห
5-1
5-1ครับพี่กะโลกเป็นอะไรครับวันนี้
ตัวเดินต้นมา เอา
สวยครับโอ้โห
โต้ครับทำบอลเสียครับแต่
เจดคืนที่โน้ตครับมาตั้งกันใหม่ เจดเข้ากลางมาให้เอ็มจะหลอก
เอ็มครับแต่
เอ็มงัดมาสวยครับ
เจ็ด
ไปไอ้โห ยิงเข้าไปได้ไงอะลูกนี้
โอ้โห วันนี้พี่ก็โลโดนหนักเลยครับ
ปอก
ป๊อกครับแต่ป๊อกเด้ง
ม้วนมาสวยครับมาที่เอ็ม เห็นเพื่อนแล้วจ่ายมาที่เจ
เจนี่รู้แท็กติกนะเอ็
มาที่เอ็มสวย
มอีกแล้วผู้สาประตูเฮ้ยผู้สาประตูเฮ้ยเฮ้ย
ลองที อ้าว
อาน่าตูลานครับอาน่า
ตุลา โอ้โห
ตูลาน
ตุลายิงเข้าไปเลยฮะ
เติมแทงกลางมาไม่ผ่านบาสแม็กก็บอลลงสวย
แม็กสวยฮะ แม็กไปเองเลยฮะ เบน
เบนแม่ลูกนี้
เอาลั่นฮะ เอาแล้วครับ ทิ้งแล้ว โอ้โห ลูกนี้ฉลับว่าฉลับ
แจ็คจูเนียร์
เอาแล้วครับดูเกมกันต่อ บี้ เข้าซ้ายแล้วยิงเลย โอ้โห นี่ครับคุณแชมป์โอ้โหหายอะ
ซ้ายนี่ข้ามไปเลยครับ
ใครไม่รู้
เดี๋ยวเขาจะกลับครับ
บล็อกมาให้ครับ
เน้นทุกคนครับที่อยู่ที่บอลนี่เจ้าอ้อนครับ
เอาละครับ
มาแล้วหมายมั่นปั้นมือแล้วลูกนี้จะเข้าครับ
เอาแล้วซอยมาเลย
อ้นยิง
ยิงลูกนี้
โอ้ย
โอ้โหลูกกระโดดฮะ
เจ้าอ้นครับโอ้โหครับ 0-0
รอ มีการจะเปลี่ยนผู้เล่นนะส่งหมายเลข27นะฮะ จ่ายเข้าในมาสวยฮะ
โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โห
โอ้
เอ็ดการ์ดาวิดเอ็ดการ์ดาวิดครับ
แม่ เอ็นก้าดาว
เฮ้ยใจสูงครับ
เอ็นก้า
โจ้
อ้าวเข้าเลยฮะ
โอ้ย
เอาละ บอลมาที่ ดอกยิงเลยฮะอ้าวเรียบร้อยครับซ้ำเข้าไปฮะเสมอ 2-2 ฮะ
เป็นเจ้าลำหรือเปล่าครับ
โอ้โห เป็นเจ้าลำฮะ
เอาละครับแม่ลูก
ถือว่า ออกบอลได้สวยนะฮะ
เพชรแกทำได้เลยครับไม่รู้ว่าเมื่อคืนทำอะไรมาหรือเปล่า รับ หลามแหมไม่ผ่านเต้ย
อ้าวดอกมาที่เพชร
เอาน้องแย่ได้
เพชร
โอ้ย skill เยอะเลยนะยิงไม่ดีอีกแล้วทุกอย่างดีหมด
เพชรมาที่ดุลเข้าในมาแล้วอีกแล้วฮะ
เอ้ ยลามแฮตทริกหรือเปล่าครับ
แฮตทริกก็แล้ว
ลามแฮตทริกแล้วครับ
3-0นะเอ้ย
โอ้
3-2ฮะ
เสนาแล้วครับครึ่งหลังแล้วโตไปแล้ว2 เมตรครับ
มีการเปลี่ยนตัว
จบนาทีที่ 6นะครับอย่าลืมนะครับเรายังแจกอยู่นะครับ
ยังเหลือเสื้ออยู่เอาเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อย
โอ้ย
ลาหาตามมาแล้ว
เผลอไม่ได้ฮะ
3-3แล้ว
3-3แล้ว
เป็นหมายเลข7ใช่ไหมครับบอสครับ บอสทีครับแต่ เต้นขึ้นยาวมาเอาลูกนี้ไปปี๊บ
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาอีกแล้วฮะ
ไอ้กับเต้ย
หลอกร้อนเลย
โอ้โห
ตอนนี้ใครยิงเข้ารับไปเลยฮะขึ้นนำฮะ
ยังครับยังครับยังไม่ถึงครับ ยังไม่ถึงครับคุณแชมป์ใจเย็น
อีก16วิฮะ
16เลย
วี
ไปทางซ้ายฮาร์ด
หัดเข้าซ้าย
โยนโอ้ยเอ้าลูกนี้เอ้าโอ้โห
ฮะ
ได้มาอีกแล้วทีมสี่ลูกคนเดียวโอ้
ลูกนี้
20 วิสุดท้ายบุรีรัมย์เอาไหม
เพชร
โอ้เพชรแหม รองเท้าใหม่นะ ไปกันไหมดอให้กับเพชรโอ้ยลูกนี้ฮัท เพชรไม่ได้เลย
ทันไหม
ขันไหม10 วิเนาะดอหน่อยเนาะ
ดอยิงเลย
เรียบร้อย
ลูกนี้ได้เสื้อเลยฮะ
อะไรครับเนี่ย
เจ้าดอ
อะไรครับ
เพชรล็อกหนึ่งที
ดูครับว่าหลอกหลอนจะมียุบหรือเปล่าครับ
เพชรลงมาอีกหนึ่ง
ดูนะครับว่าหลอกหลอนจะยุบหรือเปล่า
เพชรเข้ากลางมา
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ บอลอยู่ที่เพชรใช่ไหมฮะลูกนี้เพชรได้ฮะ
คู่สุดท้ายนะครับวอร์เมอร์ครับกับสารอดนี่วอร์มได้เลยนะสับขารอเลยนะครับ ผลงานทั้งสองก็ วอร์เมอร์ที่แพ้มา2นัดแต่ว่าแพ้แบบโอ้โหเฉียดฉิวเลยนะเป็นทีมนักสู้เลยวอร์เมอร์ส่วนสารอดชนะ1แพ้1นะ
ที่เจ้าเพชรนะเพชรมาที่วี ดึงช้าแล้วตอนนี้นำอยู่2 ลูก
ดูครับเอ็กซ์ดาวิดลงไปแล้วจะทำเพิ่มได้ไหม
โยนมาสวยแล้ว
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อย เป็น7-4ฮะ
ช็อตไปดื้อๆครับโอ้โหช็อตไปแล้วเสารับประชอกเดียวไอ้ที่มาไม่ผ่านถึงนี่
แล้ว
มีไหลให้ลำจ่ายทางขวาพี่ยู
ลำ
ดึง มาได้สวย ไหลขึ้นมาฮัก ไปถึงผู้ชมมาเรียบร้อ
โอ้โหวันนี้ฮัทยิงไปคนเดียว5
ย
ลูกนะ
วันนี้ลำครับลำ เป็นมวยเลยหมัดน็อกเลยครับหมัดซ้าย
โอ้โหประตูบอลละเรียบร้อยฮะ ใครยิงครับ ทุ่มเข้ามาพี่เป็ดไหมพี่เป็ด
วอเตอร์ FC วันนี้อยากได้ 3 แต้มเหลือเกินนะยังไม่ชนะเลย
พี่เป็ด โอ้โหพี่เป็ดไปสวยครับพี่ขวามา
แล้วก็มาดีแล้วด้วย
เลิกปั่นลูกนี้เรียบร้อย
โอ้ เจ้าเลิศครับโอ้โหเลิศครับ สละเต็มที่เลยฮะหนึ่งวิ่งโอ้ยมีสองตัวเซฟ
โยนไหม รอช้าครับดึงรอเพื่อนเจ้าโบ เจ้าโบ เจ้าโบคึงอยู่ฮะอ้าว
หนึ่งหนึ่งวิ่งเลิก
เลิกเรียบร้อ
วิ่งเรียบเลย
ย3-0แอคทีฟครับเนี่ย
เลิกที่สองลูกครับสองลูก
สองลูกนะสองลูกนะ
สองลูกแล้วแม่
จากมาที่อุ้มฮะ
เอาแล้วพี่ตั๊ดไปทางขวาเดช นี่ปกติเล่นแบ็คนะวันนี้คือเล่นปีกอ่ะเดชลงมาได้เปิดได้เลิกเลิกยิงไม่ได้โอ้โห
ยิงแล้วลูกนี้
เลิกที่รอลุ้นอีกลูกเดียวบอลกลับบ้านแล้วเลิกยิง
เอาเรียบร้อย
เจ้าเลิกแฮตทริกแล้วเนี่ยเฮ้ย
รับไปเลยครับ
โชว์เลย
ผมเอาเลย